ท่านประธานคณะ กรรมาธิการปฏิรูปการสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ สภาปฏิรูปแห่งชาติ ให้เกียรตินะคะขึ้นมาปาฐกถาในช่วงนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับรองศาสตราจารย์จุมพล รอดคำดีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เรื่องการปฏิรูปสื่อ ซึ่งวันนี้ก็เป็นจะเรียกว่าเป็นโอกาสดีก็ได้นะครับที่ได้มาพูดคุยในเรื่องของสื่อดี พื้นที่ดีภูมิดี3 ดีนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์ในเรื่องของการที่จะทำให้เด็ก ทำให้วัยรุ่นเยาวชนของเราเนี่ย ได้มีพื้นที่ ในด้านของการทำงานหรือเรียนรู้สื่อว่า จะมันมีส่วนที่สำคัญอย่างไรหรือจะทำ ประพฤติปฏิบัติหรือว่าการที่จะ ลองสื่อให้เป็นประโยชน์หรือว่าทำให้สื่อให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราได้อย่างไรนะครับผมก็อยากจะเรียนนี้นะครับว่าในเรื่องการปฏิรูปสื่อ เราปฏิรูปอยู่ในเรื่อง อยู่ด้วยกันจะเรียกว่า3ด้าน ด้านแรกคือด้าน การให้หลักประกันสิทธิเสรีภาพสื่อ ทำไมต้องให้หลักประกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือว่าถ้าสื่อไม่มีหลักประกันด้านสิทธิเสรีภาพแล้วเนี่ย สื่อก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแสวงหาข้อมูลข่าวสารได้ครบถ้วนหรือรอบด้าน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าไม่ให้อิสระไม่ให้เสรีภาพเขาเขาก็จะทำงานไม่ได้ เช่นเดียวกันใครก็ตามที่กระโดดเข้ามาทำงานด้านสื่อหรือเข้ามาเพื่อที่จะใช้สื่อ ก็จะต้องเข้าใจเช่นเดียวกันว่าเมื่อเรา เป็นสื่อเราต้องเคารพเสรีภาพเราต้องเคารพในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของทั้งตัวเองและของคนอื่นด้วย แต่สื่อเองเนี่ยต้องมีเสรีภาพก่อน ถึงจะได้ข้อมูลข่าวสารได้ครบถ้วนรอบด้านอย่างที่บอก นะครับ แต่ยังไงก็ตามเมื่อได้ข่าวสารมาแล้ว เมื่อไปหาข้อมูลข่าวสารได้ครบถ้วนแล้ว สิ่งที่เอามารายงานต้องรายงานอย่างตรงไปตรงมา ต้องรายงานให้เป็นไปตามสิ่งที่เห็นสิ่งที่พบ ไม่มีการเติมสีใส่ไข่หรืออะไรทั้งสิ้นเพื่อที่จะทำให้ข้อมูลข่าวสารนั้นผิดไปจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาต้องรายงานอย่างรับผิดชอบอย่างนี้เราเรียกกันว่าเขาต้องมีจริยธรรม เพราะฉะนั้นการปฏิรูปตรงนี้เราก็มุ่งหวังในการที่จะให้หลักประกันสิ่งเหล่านี้และก็เช่นเดียวกันเราก็จะต้องกำกับดูแลให้สื่อนี้รายงานอย่างมีความรับผิดชอบ บ้านเมืองที่ผ่านมาเนี่ย หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันพวกเราก็ได้เห็นนะครับว่าสื่อก็มีทั้งดีและไม่ดี ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเราจะดูแลกันอย่างไรเราจะควบคุมอย่างไร สื่อที่ดีเราจะส่งเสริมเขาอย่างไรเราจะทำให้เขาเนี่ยทำงานได้อย่างมีความรับผิดชอบอย่างแท้จริงได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของแนวคิดในเชิงการปฏิรูปนะครับ และหลักการที่สำคัญอันที่เป็นหลักคิดของการปฏิรูปในครั้งนี้ก็คือว่าการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยอย่างนี้เนี่ย ประชาชนมีสิทธิขั้นพื้นฐานเลยนะครับตามหลักการสิทธิมนุษยชนเขาจะต้องมีสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรอบด้านครบถ้วน หลากหลายด้วย เพราะฉะนั้นสื่อใครก็ตามที่กระโดดเข้ามาทำงานด้านสื่อ ต้องทำหน้าที่แสวงหาข้อมูลข่าวสารเพื่อสนองต่อสิทธิเหล่านี้สิทธิของประชาชนที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนั่นเอง ประเด็นต่อมาก็คือว่าเมื่อเราจะกำกับดูแลนี้จะกำกับยังไงเพื่อไม่ให้อิสระเสรีภาพที่เขามีอยู่นี้เสียไป หรือโดนกระทบกระเทือนเช่นมีการที่มาบอกให้สื่อทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะหรือว่า มีคนมีอิทธิพลมาบอกว่าสื่อจะต้องปฏิบัติโน้นอย่างนี้หรือรายงานเฉพาะข่าวด้านใดด้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีป้องกันอย่างไรไม่ให้สื่อถูกครอบงำหรือเข้ามาแทรกแซงแบบนี้นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่การปฏิรูปจึงได้เข้ามาแล้วก็ อาจจะออกมาในรูปกลไกต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดการเข้ามาแทรกแซงในลักษณะนี้ สิ่งที่เมื่อเราป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย เพียงพอไหม จะให้ดูแลยังไง การดูแลนี้ถ้าให้คนอื่นมาดูแลก็อาจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นสื่อก็ควรจะดูแลกันเอง เพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาแทรกแซงดังกล่าว แต่การดูแลของสื่อทุกวันนี้ดูแลกันเองเนี่ย ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันคือสื่อบางสื่อที่เขาเป็นสมาชิกในองค์กรกำกับองค์กรวิชาชีพหรือสภาวิชาชีพก็ไม่สามารถทำอะไรได้ บางครั้งก็ต้องปล่อย บางครั้งก็ อะไรอย่างละเลยต้องเรียกว่าอย่างนั้นสภาวิชาชีพไม่สามารถที่ทำงานได้สมบูรณ์ก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่า สื่อลูบหน้าปัดจมูกสื่อเป็นเพียงเสือ สภาวิชาชีพสื่อทำหน้าที่เหมือนกับลูบหน้าปัดจมูกสภาวิชาชีพสื่อทำเหมือนกับ ปล่อยปละละเลยนะครับหรือสมาชิกที่เป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพนั้นไม่พอใจก็ลาออก สมาชิกวิชาชีพก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ไปควบคุมเขาไม่ได้เช่นเดียวกันปัญหานี่แหละครับที่มันต้องนำมาพิจารณาในการปฏิรูปในครั้งนี้นะครับจะกำกับด้วยตัวเองเนี่ยถ้ากำกับยังไม่ได้แล้วใครจะมาช่วยกำกับอีก เราก็นึกถึงประชาชน ประชาชนควรจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการกำกับสื่อ เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนให้รู้จักว่าจะกำกับดูแลหรือส่งเสริมสื่อที่ดีเนี่ยไม่ใช่กำกับว่าคอยเฝ้าระวังว่าสื่อไหนทำไม่ถูกทำไม่ควรอย่างเดียวแต่ถ้ามีสื่อดีแล้วทำงานอย่างรอบคอบแล้วพูดง่ายว่านำเสนอข่าวสารอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วยังนำเสนอข่าวสาร อย่างครบถ้วนรอบด้านถูกต้องอย่างเงี้ยก็น่าจะสนับสนุนเพราะฉะนั้น ประชาชนมีส่วนสำคัญในการปฏิรูปครั้งนี้ก็นึกถึงว่าจะสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนกำกับดูแลได้อย่างไร องค์กรของภาคประชาชนหรือผู้บริโภคสื่อทั้งหลายควรจะต้องถือกำเนิดขึ้นมาในการปฏิรูปในคราวนี้ด้วยนี่ก็เป็นอีกส่วน ที่ ทางคณะกรรมาธิการปฏิรูปพยายามที่จะทำเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคสื่อที่ ดี ที่มีความสำคัญในการกำกับดูแลในเรื่องของการทำงานของสื่อที่อาจจะแตกแถวอาจจะที่ไม่ปฏิบัติตาม จริยธรรมหรือจรรยาวิชาชีพ นะครับแล้วก็สื่อ ผู้บริโภคสื่อเช่นเดียวกัน อาจจะตกเป็นเหยื่อของ ถูกสื่อทำร้ายว่างั้นเถอะถูกสื่อกล่าวหาเลยที่ไม่เป็นความจริง ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองโดยอาศัยองค์กรผู้บริโภคสื่อนี่แหละนะครับเป็นตัวที่จะช่วย เอาปัญหานี้ไปถ้าร้องเรียนต่อสภาวิชาชีพองค์กรวิชาชีพแล้วไม่มีผลอะไร เขาก็มีสิทธิ์ในการที่นำเรื่องนี้สู่ศาลสถิตยุติธรรม นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะปฏิรูปนะครับนอกจากนั้นยังมีหน่วยงานของรัฐที่ได้รับอำนาจตามกฎหมายในการกำกับดูแลก็มีหลายเรื่องที่บางครั้ง การกำกับดูแลนี้ก็ไม่เป็นไปตามอำนาจที่ กฎหมายให้ แต่ไปทำอีกอย่างหนึ่งกฎหมายให้ทำอย่างแต่ไปทำอีกอย่างอันนี้ก็สิ่งที่เป็นปัญหาต้องแก้ต้องปรับนะครับ สุดแต่ว่าในอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าที่พูดถึงว่าประชาชนนี่มีส่วนในการกำกับดูแลสื่อแล้วเนี่ยประชาชนต้องรู้เท่าทันสื่อ ประชาชนต้องรู้เท่าทันสื่อรู้อย่างไรรู้ในแง่ที่ว่าสื่อเนี่ยมีการทำงานอย่างไร มีการรายงานข่าวสารเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าเป็นไปตามข้อเท็จจริงเป็นไปตามความจริงหรือไม่เนี่ยประชาชนต้องรู้วิธีวิเคราะห์ ประชาชนต้องรู้วิธีที่จะเข้าใจว่าการรายงานของสื่อเนี่ยบางครั้งก็อาจจะรายงาน ผิดพลาดได้ หรือบางทีเราต้องเข้าใจด้วยว่าการรายงานครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะมองประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ไอ้ประเด็นอื่นๆยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เท่าทันว่ามันยังมีประเด็นอื่นที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นจะมีวิธีอย่างไรในการแสวงหาข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ประชาชนต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นี่เป็นเรื่องการรู้เท่าทัน นะครับว่าเราจะทำอย่างไรอันนี้เราก็อยากจะให้ประชาชนได้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เราพูดอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของวิสัยทัศน์และเรื่องของพันธกิจการปฏิรูปในครั้งนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการรู้เท่าทันสื่อและ ให้สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม หมายความว่ายังไงหมายความว่า สื่อเองเนี่ยนอกจากจะรายงานข่าวสารตามปกติแล้วสื่อยังทำหน้าที่ให้ความคือพูดง่ายเป็นแหล่งที่เผยแพร่ความรู้ต่างๆด้วย สื่อถูกใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย การเรียนรู้ดังนี้อย่างนี้นะครับมีตลอดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ไปจนกระทั่งก่อนตาย ก่อนตายยังต้องสวดให้ฟังเลยใช่ไหม เด็กเกิดมาในท้องแม่ทุกวันนี้มีงานวิจัยว่าต้องเปิดเพลงให้เด็กฟัง เด็กจะมีอารมณ์ดีเด็กจะเกิดมาด้วยสุขภาพจิตที่ดี นี่ก็มีการมีงานวิจัยเพราะฉะนั้นสื่อนี้ถูกใช้มาตั้งแต่ เริ่มอยู่ ในท้องแม่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดการเรียนรู้ต้องเกิดความเข้าใจว่า สื่อจะให้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นสื่อที่จะมีอยู่ที่จะเกิดทำให้เกิดมีการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยสื่อต้องเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ สื่อต้องเป็นสื่อที่ คำนึงถึงในเรื่องของความรู้ที่จะให้ ว่าจะให้อะไรกับประชาชน แต่สื่อไม่ใช่โรงเรียนแบบประเภทต้องถึงเวลาก็ต้องเดินทางไปเข้าโรงเรียนเข้าไปในห้องเรียนหนังสือกับคุณครู แล้วก็ หมดเวลาก็กลับบ้าน แต่สื่อไม่ใช่นะครับสื่อเป็นโรงเรียนที่ไม่มีเรื่องของพื้นที่ที่จะเรียนคือไม่จำกัดในเรื่องของพื้นที่จะเรียนตรงไหนก็ได้ที่สามารถเข้าถึงสื่อได้ สื่อไม่มีเรื่องของเวลาเป็นข้อจำกัดว่าจะเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนได้เช่นเดียวกัน เรียนได้ทั้ง24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นโรงเรียนของสังคมนี้ต้องเป็นโรงเรียนที่ ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องเวลาหรือสถานที่ จะเรียนตรงไหนก็ได้ เราอยู่ตอนนี้ทุกวันนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็เห็นเราสามารถเรียนรู้ได้ทั้งสิ้น นี่คือสื่อ และมันทำหน้าที่ของมันที่จะเป็นโรงเรียนสังคม แต่โรงเรียนสังคมจะเป็นโรงเรียนที่ดีหรือไม่ก็อยู่ที่การสร้างสรรค์ผลงานหรือการนำเสนอข่าวสารหรือการให้เผยแพร่ความรู้ ต่างๆเนี่ยของสื่อเองที่จะต้องเข้าใจ ต้องรู้ว่าจะเอาอะไรให้บ้าง เช่นเดียวกันประชาชนทุกวันนี้เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ย ตัวเองจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่สื่อแต่หารู้ไหมว่ากำลังทำหน้าที่สื่ออยู่ด้วยเช่น จิ้มมือถือส่ง Facebook เขียนเข้าไปในโซเชียลมีเดีย แชทเข้า chat room นะครับหรือแม้กระทั่ง อธิบายเล่าเรื่องอะไรของตัวเองให้ใครต่อใครเขารู้รับทราบ ตัวเองทำหน้าที่สื่อไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดการเรียนรู้ว่า เรารายงานข่าวสารหรือเอาข่าวสารอะไรออกไปเนี่ยต้องคำนึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วย เราจะพูดแต่ลำพังว่าส่งอะไรไปก็ได้ใครจะเป็นยังไงก็ช่างอย่างนี้ไม่ใช่ ต้องเกิดการที่บวกเกิดการเรียนรู้เท่าทันสื่อต้องรู้เท่าทันในการที่จะสื่อสารด้วย ว่าจะสื่ออย่างไร ที่จะทำให้สังคมให้คนในชุมชนหรือคนที่อยู่ที่รับข่าวสารออกไปเนี่ยเกิดมีความสุข เกิดสันติสุขเกิดปัญญาเกิดความรู้ เกิดสิ่งดีๆทั้งหลาย ไม่ใช่เอาแต่สิ่งที่ไม่ดีออกไป เราต้องรู้ว่าคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ถ้าเราไปว่าใครเขาก็มีสิทธิ์ว่าเราคืน เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้การใช้สื่อว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยมีเท่าเทียมกัน สื่อมวลชนก็ไม่มีสิทธิ์อะไรไปมากกว่าประชาชนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการจะรายงานอะไรทั้งหลายต้องเป็นไปในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นรวมความแล้วการปฏิรูปในครั้งนี้มองถึงสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือที่มองอยู่ด้วยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีนี้คือตัวเสริมทำให้การรับรู้ข่าวสารของประชาชนดีขึ้นรวดเร็วขึ้นหรือเข้าถึงได้ง่ายเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาแต่ว่าผมจะไม่เอามาเล่าตรงนี้เพราะมันเป็นเรื่องทางเทคนิคซะเยอะ แล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาในเรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยเพราะเทคโนโลยีบางอย่างถ้าใช้ดีก็ดีไปถ้าใช้ไม่ดี ก็สร้างความเสียหายโดยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปฏิรูปสื่อคราวนี้ ภาพ คร่าวๆ เป็นอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะ เรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราพยายามที่จะทำให้สังคมนี้ดีขึ้นเราพยายามที่ทำให้สื่อนี้มีคุณภาพสื่อได้รับความเชื่อถือสื่อได้รับความศรัทธาเช่นเดียวกันประชาชนก็ต้องรู้เท่าทันก็ต้องรู้ในวิธีการใช้สื่ออย่าง เข้าใจในเรื่องของสิทธิเสรีภาพผู้อื่น ครับผมก็ขอสรุปเพียงคร่าวๆแค่นี้ว่า เรื่องการปฏิรูปทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในเรื่องเหล่านี้ที่ผมได้เล่าให้ฟังขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านรองศาสตราจารย์จุมพล รอดคำดีค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ